ครูนันมาแล้วจ้า ครูนันมาแล้วจ้า มื้อนี้เมนูครูเสร็จอย่างเอาท้ายด้วยเนี่ยเอา นี่ มีหมูสามชั้น หมูกินหมูนะคะครูนันอ้วนปันหมูแล้วเดี๋ยวนี้นะคะ มีชะอม มีใบแมงลัก มีใบโหระพา นี่เก็บอยู่บ้านครูเด้อค่ะอย่างละนิดละหน่อย อันนี้หัวปลีค่ะ หัวปลีนะคะ คุณครูนันจะมาทำแกงคั่วหมูสามชั้นใส่หัวปลีนะคะ ตอนนี้น้ำน้ำกระเดือดพุดๆแล้วเทหมูสามชั้นลงไปเลยค่ะปึ๊บนะคะ เห็นปะคะ เทหมูสามชั้นลงไปเลยคุณครูนันกะว่าถือมันเดือดเร็วโพด นะคะ เทหมูสามชั้นลงไปค่ะ เห็นปะคะ เฮ็ดผู้เดียวก็จังซี่แหละค่ะคาแต่เว้าบ่ได้เบิ่งหม้อนะคะเนาะ อยู่ผู้เดียวก็เฮ็ดตำอยู่ผู้เดียวนี่แหละ บัดนี้ครูสิบอกว่า อันครูนันนี่เฮ็ดกับข้าวแซ่บแซ่บเด้ยังไงคือว่าเจ้าของเฮ็ดแซ่บว่าติ ว่าครูนันสิเก่งเรื่องเฮ็ดกับข้าวไปไปร้านอาหารมานี่เทื่อเดียวนี่จำได้เลยได้เฮ็ดหยังแต่ว่าครูก็สิใส่ของที่มันแปลกไปจากร้านจักหน่อยนะ นั่นแหละ นะคะเนาะเห็นบ่ กินข้าวอยู่บ้านถ้วยแตกอยู่วัดบ่น้ำเดือดก็เทหมูลงบึ้มน้ำก็หกไปนิดนึงอยู่ค่ะ <laughs> แต่ว่าเป็นหยังดอกค่ะเนาะให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะเฮ็ดบ่ทันได้เก่งหมู่เฮาใน YouTube นี่แฮ่งเก่งเด้หั่นครูนันเก่งอย่างเดียวเลยเฮ็ดกับข้าวเย็บผ้าก็บ่เป็นดอกค่ะ เย็บผ้าก็บ่เป็นรีดผ้าก็บ่เป็นครูนันน่ะแต่ว่ามักซักผ้ามักถูบ้านอยู่ค่ะ โอเคนะคะเด้อหมูสามชั้นลงไปพิโรธแล้วพิโรธพิโรธเดือดพุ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 ดเลยเห็นบ่ ความร้อนเนี่ยร้อยองศาเซลเซียสเด้อค่ะเด้อนี่ร้อยองศาเซลเซียสน้ำเดือดนี่คือร้อยองศาเซลเซียสเด้อค่ะเด้อ นี่เห็นบ่เดือดพุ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 ด ต้องเฮ็ดกับข้าวน้ำเดือดเดือดเด้อค่ะมันจึงสิแซ่บเห็นบ่ค่ะ ยกสูงๆเนาะมันสิระเบิดใส่กล้องคุณครูเนาะ ต้มไปจนหมูมันเปื่อยพุ่นละ ครูนันสิฉายเทื่อเดียวโลดเพราะว่าเวลาครูนันไปตัดตอนน่ะมันกลับหัวกลับหางไหม กลับหัวกลับหางมันเฮ็ดให้ครูภาพมันออกมาบ่สวยไหม คุณครูก็บ่เก่งเนาะค่ะเนาะตัดต่อเนาะก็เลยเฮ็ดแบบนี้แบบบ่ให้มันเกินห้านาทีนะคะ หมู่ก็สิเบื่อได้หลายนาทีอะไรก็ได้บ่ต้องไปให้กำลังใจหมู่คนอื่นอีกเนาะ นั่นแหละ ครูนั้นครูนั้นก็ต้องไปให้กำลังใจหมู่คนอื่นอีก เพราะหมู่หลายแล้วนะหมู่หลายก็สิไปให้กำลังใจค่ะเนาะค่ะนี่ใส่ใส่ใส่พริกแกงคั่วลงไป ก่อนนะคะใส่พริกแกงคั่วลงไปก่อนแล้วก็ พริกแกงคั่วนะคุณนั่นจะตำหยาบๆเลยค่ะพอน้ำเดือดแล้วก็เอาพริกแกงคั่วลงไปแล้วก็เทหมูสามชั้นลงไปเลยค่ะเด้อ ทีนี้คุณครูก็สิใส่อีกอย่างนี้ หัวปลีนะคะนี่ หัวบึ้มลงไปเลยเด้อค่ะเด้อหัวปลีนี่ก็บึ้มคือกันเด้อค่ะเด้อ ใส่เกลือ ใส่ผงปรุงรสนะคะ อัน หัวปลีเป็นหยังมันสักขาวครูแช่แช่น้ำบักนาวเด้อค่ะ ช่วงนี้น้ำบักนาวมันสิหลาย มันนาวมันถูกนะคะช่วงนี้ก็ใส่น้ำบักนาวนะคะครูก็ใส่น้ำมะขามเปียกเด้อค่ะแช่ปี ครูใส่น้ำบักนาวสิเฮ็ดให้น้ำบักนาวมันสิเฮ็ดให้ปลีบ่ดำนะคะมีดก็บ่ดำเวลาเราสับเด้อค่ะเด้อ ก็รอให้มันเดือดเร่งไฟเอา เมื่อกี้นี่ลดไฟเพราะมันบึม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 โพดเนาะ ตอนนี้ก็สามนาทีกว่าแล้วครูสิพยายามเฮ็ดบ่ให้มันเกินห้านาทีเด้อค่ะเด้อ ครูยังบ่เก่งตัดต่อค่ะว่า มาที่นี่ก็สิใส่ผักตามใจชอบนี่ค่ะมี ชะอม ตำลึงใบแมงลักใบโหระพาด้วยค่ะเพิ่มสีสันค่ะ สีเขียวนี่มีคลอโรฟิลล์ด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ สีเขียวนี่มีคลอโรฟิลล์ด้วยค่ะคลอโรฟิลล์นี่จะทำให้ผิวพรรณสวยงามเห็นว่าผู้สาวพวกเด็กน้อยฝึกสอนนะมักกินแท้ๆน้ำคลอโรฟิลล์นะคะนี่ น้ำคลอโรฟิลล์เกิดจากสีเขียวนี่ใส่ลงไปคลอโรฟิลล์นะคะมีสีเขียวนี่ คือคลอโรฟิลล์นี่ ใส่ผักกี่อย่างเนี่ยชะอมใบแมงลัก แล้วก็อีหยัง ใบโหระพาตำลึงนะคะนี่เด้อ มีหยังก็ขนลงขนลงโลดนะคะเนาะ เฮ็ดกินเองอยู่แล้ว ตามใจเฮานี่แหละ เพราะว่าเฮาเฮ็ดแซ่บอยู่แล้ว <laughs> เฮาย่องเจ้าของเนาะต้องย่องเจ้าของเด้ท่านผู้ชมค่ะให้กำลังใจเจ้าของเด้ตื่นมา ตื่นมาต้องย่องเจ้าของว่าโอ้ยทำไมฉันทำกับข้าวแซ่บแท้กูเทลงเลยเด้อบึ้ม โอเค โอเคโอเคบึ้มเลยเด้อค่ะนี่เด้อ เอามาใส่ให้มันเบิดก่อน สารสีเขียวมีคลอโรฟิลล์เด้อน้ำคลอโรฟิลล์เขายังกินเนาะ นี่เพราะว่าเพราะว่าอย่างปีมันก็สุกง่ายอย่างก็สุกง่ายเด้อค่ะตอนนี้สี่นาทีกว่าแล้ว ปรุงรสตามใจชอบเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมแช่หัวปีนะเอาน้ำบักนาวแช่เด้อน้ำบักนาวถูกถูกเลยนี่คันครูก็แช่มะขามเปียกค่ะ โอเคนะคะ พุดพุดพุดแกงหมูสามชั้นใส่หัวปลีใส่ผักสี่อย่างห้าอย่างสีเขียวคือคลอโรฟิลล์จุ๊บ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 มากินนำครูเด้อหล่าเด้อย่องเจ้าของแต่เช้าจ้า